เอาละค่ะ หลายๆคนก็สงสัยนะคะว่าสรุปแล้วตลาดปลาจตุจักรที่มีโซนลานเร่อย่างเงี้ยคืออยู่ตรงไหนนะคะ จะบอกว่าตรงนี้ จะเป็น โซนขายสัตว์นะคะ แล้วก็ตรงนี้นี่ ตรงนี้คือเป็น jjmall ค่ะ ส่วน ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย จะมี ทางเข้าอยู่นะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเข้าไปข้างใน พอเข้าไปข้างในแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็ด้านขวามืออ่ะ ปกติมันจะเป็นตลาดลานเร่ก็จะมีขายทุกวันพุธนะคะ แต่ว่าส่วนโซนห้องเช่าอ่ะก็จะมีทุกวัน เดี๋ยวเราจะเดินพาไปดูค่ะ ว่าตรงไหนคือโซนห้องเช่าโซนลานเร่นะคะ ส่วนสำหรับฝั่งนี้ก็จะอยู่ตรง ข้างหลังเราอ่ะก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เด็ก นะคะ หรือว่าสวนสิริกิติ์ นะ เดี๋ยวเราข้ามถนนแล้วไปดูกันค่ะว่าถ้าไม่ใช่วันพุธไอ้ตรงโซนลานเร่เขาจะเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะก็เดินเข้าตลาดมา ก็พาเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ค่ะโซนต่างๆตรงนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าเป็นโซนห้องเช่าซึ่งเราอะ เปิดทุกวันนะคะ ส่วนโซนทางด้านนี้ วันนี้ก็จะเป็นแบบ ลานจอดรถ ซึ่งปกติอะลานจอดรถตรงเนี้ย ตรงนี้ทั้งหมดเลยปกติอะจะเป็นตลาดลานเร่นะคะ ซึ่งก็จะมี ร้านขายปลาหลายๆร้านเข้ามาขายนะคะ แต่ว่าวันอื่นที่ไม่ใช่วันพุธก็จะเป็นลานจอดรถแบบนี้ค่ะ สำหรับร้านวันนี้นะคะ ที่เราจะเข้าไป พาไปดูนะคะ ก็จะอยู่ที่ ซอย3ค่ะ ก็คือเดินเข้ามาเรื่อยๆเลยทางนี้นะคะ ร้านจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ห้อง B19 นะคะ ด้านในก็จะมีปลาสวยงามตัวเล็กๆ หลายๆชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าข้างในจะมีอะไรกันบ้างนะคะ อันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้านติ๊กกับแตนนะคะ เราก็จะมาดูกันว่าข้างในมีปลาอะไรบ้าง อันนี้คือเราดูคร่าวๆตรงนี้นะ ก็จะเห็นแบบ เป็นตู้สวยงาม เป็นแบบว่ามีปลาตัวเล็กๆหลากหลายนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่พลอยกันค่ะว่าที่ร้านเนี่ยเป็นปลายังไงบ้างนะคะ
ถ้าเป็นปลาเล็กก็ค่ะจัดเป็นตู้ไม้น้ำแนะนำเป็นปลาเล็กก็ค่ะพวกนี้เป็นนีออนคาร์ดินัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ใส่ของใส่หินจัดเป็นตู้สวยงามไว้แบบดูแบบชมอะไรสวยๆแต่ถ้าเป็นสายโหดก็แนะนำเป็นปลาใหญ่ค่ะ
ค่ะ อืม ก็คือที่ร้านมีทั้งแบบปลาใหญ่และปลาเล็กด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ปลาใหญ่นี่เป็นแบบไหนเอ่ย
ถ้าเป็นก็เป็นแบบนี้เป็นปลาใหญ่เลย
อันนี้คือ
ในนี้จะเป็นมีเมทินิสค่ะเมทินิสแล้วก็เปคูเผือกเปคูเผือกก็จะเป็นแดงๆ
เมทินิส ค่ะ
เป็นปลาใหญ่แล้วก็บาเล็กก็ค่ะ แล้วก็มีเป็นเสือพ่นน้ำแต่ว่ามันยังเล็กอยู่ใช่มันยังไม่โตค่ะแล้วก็จะเป็นป้องอ้อย
อันนี้จะไซส์เล็กอยู่
แล้วก็ฟิงเกิล ก็ pink tail อย่างเงี้ยจะเป็นปลาใหญ่หมดเลย
อืม เอ๊ะแล้วอย่างตัวป้องอ้อยเนี้ยค่ะเขาโตได้อีกไหมหรือว่า
โตค่ะโตได้เต็มที่เท่าแขนหนึ่งแขนเราอะค่ะลูกค้า
อ๋อ ก็คือแบบโตได้เต็มที่เป็นแขนเลยอันนี้เรายังเห็นแบบเท่าไซส์เท่านิ้วก้อย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราไม่ได้แบบเน้นปริมาณให้มันโตมากเพราะว่าถ้าลูกค้าอยากโตลูกค้าต้องไปเลี้ยงแบบใส่บ่อถ้าใส่ตู้อะค่ะมันจะไม่ค่อยโต
นะคะ อืม อืม อันนี้คือที่เราเห็นเป็นป้องอ้อยอันเนี้ยมันก็จะอยู่ประมาณ เด็กเด็กๆอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ยังถ้าคนเรียกก็ยังเด็กอยู่ค่ะเป็นรุ่นลูกเขามันก็ยังไม่โตแต่ถ้าโตเต็มที่คือเป็นไซส์ใหญ่แบบให้เท่าแขนเลยเต็มที่
เท่าแขนเลยเนาะอืมแสดงว่าเราเวลาเราเลี้ยงอ่ะถ้าอยากให้เขาโตต้องแบบมีพื้นที่ให้เขาเยอะ
ใช่ค่ะมีพื้นที่เยอะๆถ้าอยู่อย่างเงี้ยมันอยู่ตู้เล็กค่ะมันก็จะไม่ค่อยโตมากแต่ถ้าไปลงตู้แบบใหญ่ใช่ไหมแล้วอาหารที่แบบว่าให้มันถึงมันกินอิ่มอะไรอุดมสมบูรณ์นะคะมันจะโตไวทีเนี้ย
ๆอืม
มันเป็นปลาที่กินพืชแต่กินใบไม้ด้วยค่ะ ก็เลยไม่ค่อยได้ใส่ขอนเพราะว่ามันกินเคยใส่แล้วมันกินใบไม้หมดเลย
อืม อ่าก็เลยอันนี้ก็เลยโชว์เป็นตู้เปล่าๆเนาะแต่ว่าถ้าเป็นแบบข้างล่าง
ใช่ ค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นปลาแบบสวยงามเลี้ยงแบบปลาเล็ก
ค่ะ
เน้นอันนี้เป็นปลาเล็กค่ะอันนี้ก็จะเป็นประมาณปานกลางคือจะไม่ค่อยโตมากโตเต็มที่ประมาณแบบใหญ่กว่าเหรียญ10นิดหนึ่งค่ะ
อันนี้ที่ชี้อยู่นี่เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
อันนี้เรียกกระดี่ช็อตค่ะ อันนี้เป็นกระดี่มุกอันนี้เป็นกระดี่นางฟ้าค่ะ
อ๋อ ก็คือมีอย่างกระดี่ช็อตนี่คือเขามีสองสีใช่ไหมคะที่เห็นอยู่ในตู้
ใช่ ใช่ค่ะมีสองสีก็แต่อันนี้เขาเรียกกระดี่มุก
เป็น
แต่ตามจริงตัวของเขาอะมันใหญ่นะแต่ว่าอันนี้มันเป็น short body มันจะออกทรงกลมไม่โตมากโตใหญ่กว่าเหรียญ10นิดเดียวค่ะ
อืม อ๋ออันนี้ก็คือเกือบจะสุด
ใช่ใช่
แล้ว อ๋อแต่ปกติปลากระดี่แม่น้ำอะที่เขาแบบ
ใหญ่ใหญ่ค่ะใช่มันไซส์ใหญ่เลย
มันจะไซส์ยักษ์เลย แล้วลายเขาจะสวยแบบนี้ไหมคะ
สวยค่ะโตไปลายเขาก็จะเป็นแบบนี้ไม่เคยไม่จางค่ะ
สวย ไม่จางเนาะ แล้วถ้าเป็นปลาเล็กๆอย่างอื่นนะคะอย่างแบบปลาซิวปลาสร้อยอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกันไหมคะ
ที่ร้านไม่มีพวกปลาซิวขายส่วนมากถ้าเป็นซิวเราจะขายเป็นซิวนอกเป็นซิวพวกซิวเนี่ยค่ะซิวกาแล็กซี่แต่ว่าของมันไม่มีเพราะว่าซิวกาแล็กซี่จะเป็นปลาที่เป็นปลาแม่น้ำเป็นปลาที่ขายดีที่สุดที่ร้าน คือแบบมาลงเท่าไหร่ก็หมดมาลงเท่าไหร่ก็หมดมันก็เลยไม่มีให้ดูว่าโตแต่โตไปมันสวยนะซิวกาแล็กซี่ค่ะมันจะเป็นจุดๆที่ตัวแล้วแบบมันจะเหลือบแดงๆสวยค่ะตัวนั้นนะถ้าอยู่ตู้แม่น้ำอ่ะ
อืม อืม
ต้องแต่ตู้ต้องเย็นนิดหนึ่ง
เท่ากับว่าถ้าใครอยากได้ซิลกาแล็กซี่ก็ต้องติดตามที่ร้านบ่อยๆใช่ไหมคะว่า
ใช่ <chuckles> ใช่
จะมีเข้ามาลงเมื่อไหร่ยังไง แล้วนอกจากซิลกาแล็กซี่ที่เป็นแบบฮอตฮิตของร้านแล้วยังมีอันไหนที่แบบลูกค้าถามหาบ่อยๆไหมคะ
ก็จะช่วงนี้ถ้าเป็นปลาเล็กก็จะเป็นพวก rummy nose อย่างเงี้ยค่ะ
ลัมมี่โนต
เพราะว่าส่วนมากลูกค้าบางคนเลี้ยงตู้เล็กเขาจะเลี้ยงเป็นห้องแอร์เราก็จะแนะนำเป็นพวก rummy nose อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็เป็นคาร์ดินัลอย่างเงี้ยค่ะนีออน
คาร์ดินัลแบบตัวเล็ก
ใช่มันจะเป็นปลาเล็กเลยไม่ค่อยโตมากค่ะ
ๆปลาไซส์ขนาดนี้เขาจะเลี้ยงแบบไม้น้ำ
ใช่ แต่ตู้ไฟน้ำอะค่ะปลูกพวกมอสพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพวกนี้มันอยู่กับพวกต้นไม้อะสีเขียวๆเยอะๆอะค่ะมันจะสวยเวลาเปิดไฟ
ก็เนาะ อืม แล้วอาหารอะไรอย่างเงี้ยคะปกติเขากินปกติไหม
ที่ร้านนะคะปกติจะให้เป็นอาหารเม็ดบ้างของสดบ้างสลับกันไปเพราะว่าบางลูกค้าบางคนนะคะเขาไม่สะดวกเลี้ยงอาหารสดเราก็จะให้เป็นอาหารเม็ดลูกค้าบางคนสะดวกให้อาหารสดบางคนไม่สะดวกให้อาหารสดอย่างเงี้ยเราก็จะสลับอาหารเม็ดบ้างของสดบ้างเพื่อให้ลูกค้าบางท่านที่เขาสะดวกให้อาหารเม็ดก็ให้กินเป็นอาหารเม็ดได้ค่ะถ้าเป็นลูกค้าไม่สะดวกก็ให้กินเป็นพวกไส้เดือนหนอนหลุมอะไรอย่างเงี้ยได้
อืม อืม ก็คือเรียกได้ว่าลูกค้าสะดวกแบบไหนเราก็แบบว่าดูแลปลาเพื่อให้ง่ายกับลูกค้าเลี้ยงได้เนาะคือนอกจากเห็นสังเกตแล้วที่ร้านนอกจากมีปลาเล็กแล้วก็ยังมีแบบปลาไซส์ใหญ่อย่างตู้ด้านข้างนี้ใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ ใช่ค่ะ
แนะนำหน่อยว่าในนี้มีอะไรบ้างอุ๊ยกำลังดีดเลยน่า
อันนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็เป็นนกแก้วซานต้าค่ะ
อืม
อันนี้จะเป็นนกแก้ว tiger
อ่ะ
โตไปลายเขาก็จะไม่หาย
อืมก็จะเป็นลายเสือหน่อย
ใช่ อันนี้ก็จะถ้าตัวใหญ่นี้ก็จะเป็นปลาสายหูกินเนื้อหมดเลยในตู้นี้ถ้าอันนี้ก็เป็นตระกูลปลาแบด
ๆอ๋อเดี๋ยว ปลานกแก้วเขาก็กินเนื้อเหรอคะ
ใช่ค่ะกินกุ้ง
กินกุ้ง
แต่ให้กินอาหารเม็ดก็ได้ถ้าฝึกอะค่ะเขาก็ฝึกให้กินอาหารเม็ดที่ร้านเราก็ให้กินนกแก้วเป็นอาหารเม็ดบ้างกุ้งบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหลักความเป็นจริงแล้วอะพวกนี้มันเป็นปลาสายโหดกินเนื้อหมดเลย
อืม
เราก็จะฝึกที่แต่เราไม่ให้กินเป็นของเป็นนะถ้ากินของเป็นแล้วพวกนี้มันจะเคยใช่จะดุแล้วเคยตัวแล้วมันจะไม่ยอมกินอาหารเม็ดเลยเราก็ให้เป็นของสดบ้างวันนี้ก็อารมณ์ดีให้กินเป็นกุ้งมั่งอะไรอย่างนี้วันไหนที่แบบว่า
อืมอืม จะดุ อืม
อันนี้เราก็สลับเป็นอาหารเม็ดเพื่อบางทีลูกค้าเขาเอาไปเลี้ยงเขาก็ไม่อยากให้เป็นของสดเพราะว่าเขาไม่สะดวกการในการซื้อกุ้งหรืออะไรอย่างนี้ใช่เราก็ให้ไปกินอาหารเม็ดมันก็จะฝึกไปในตัวด้วย
อืม ซื้อลำบาก แล้วอย่างปลาแบ็คอย่างเงี้ยล่ะคะก็คืออันนี้เขาต้องนำเข้ามาอย่างเดียวหรือเปล่า
ตอนไบแอดอะค่ะเป็นถ้าเป็นตระกูล
ปลาแบ็ค
โมโนค่ะกับออสตราลิสอะตอนนี้มันเพาะได้ที่ไทยแล้วแต่เป็นสายพันธุ์เนี้ยอันนี้มันจะเป็นสายพันธุ์ลูกผสมบีดซีมากับมีเลเนียมันยังไม่สามารถเพาะได้ที่ไทยค่ะเราก็ต้องนำเข้ามาแต่อันนี้เรานำเข้ามาตั้งแต่ไซส์เล็กเราก็เลี้ยงไปแล้วมันก็โตใหญ่แล้ว
อืม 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 ก็คือปลาที่ร้านอะเป็นปลาที่นำเข้ามาเสียส่วนใหญ่
ใช่
ในหลายๆประเภท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะแล้วก็มาเลี้ยงให้โต เพื่อที่จะเอามา
ขาย
ขายต่อเนาะ
ใช่
เรียกได้ว่าค่อนข้างมีหลากหลายก็คือถ้าจะมีแบบอย่างไซส์เล็กอย่างเงี้ยนกแก้วก็จะเป็นนกแก้วไซส์เล็ก
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นลูกๆหน่อย นะคะแล้วก็ด้านบนก็
เป็นตระกูลบาแบสเหมือนกันค่ะ
บาแบทเหมือนกันใช่ไหมคะ
แต่อันนั้นจะเป็นคนละชื่ออันนั้นเป็น Shelly Spider ค่ะ
Hairy Spider
ใช่
เขา แยกสายพันธุ์นี่คือเขาดูจากลายหรือว่าอะไรยังไงอะคะ
มันจะดูจากลายค่ะแต่ว่าพอยิ่งโตลายมันบางตัวค่ะถ้าเทลอ่ะพอโตกะมันจะเยอะเหมือนคล้ายๆตามจุดอ่ะใช่จุดที่ตัวเขาจะเยอะกว่าอย่างพวกเนี้ยค่ะมันก็จะเป็นวงกลมลายเขามันจะเป็นวงกลมแบบ
จุดๆใช่ไหมคะ
บางทีอย่างมันก็จางค่ะแล้วก็แต่อันนี้ไม่ขึ้นกะนะมันจะเป็นวงกลมวงกลมอะค่ะลายมันจะต่างกันไปค่ะหลายสายพันธุ์
อืมอืม อืมอ่ะถ้าใครมาแบบว่าสายปลาดุปลาโหดนะก็ ตู้นี้ได้เลยแต่ว่าถ้าใครบอกว่าน่ารักฟุ้งฟิ้งคือแบบมีเราลองมาไล่กันคร่าวๆดีกว่าตะกี้เราพูดแต่แบบคาร์ดินัน
ใช่
อะไรนะราเมนซี่ป่ะ
ตอนนี้ถ้าเลี้ยงเป็นคาร์ดินัลที่เลี้ยงกุ้งได้ก็จะมีเป็นดินสอแดง
ใช่ไหม ดินสอแด
ตัวข้างใน
งตัวข้างในเห็นไหมเอ่ย
ใช่ถ้าเป็นปลากิตาไข่ก็แนะนำเป็นกาล่าแพนด้าค่ะที่มันกินตามใบอยู่
อ๋อที่อยู่ตรงใบคือกาล่าแพนด้า
ใช่ ใช่ อันนี้ก็จะเป็นปลากินตะไคร่ แล้วก็ทำหน้าที่อย่างคือกินหน้าดินค่ะทำความสะอาดตู้
ทำความสะอาดตู้
แล้วก็จะมีเป็นปลาบู่ นี่จะเป็นบู่นีออน
ปลาบู่เขามีนีออนด้วยเหรอคะ
เป็นชื่อของเขาค่ะเป็นปลาบู่นีออน
อืมแล้วคือตัวมันจะเป็นสีขาวอย่างเดียวเลยไหมคะหรือว่าจะมีสีอื่นไหม
ไม่มันก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าสีขาวเป็น L ค่ะ L 165ถ้าปลาบู่นีออนจะเป็นตัวเล็กน้อยมันชอบมุดดินค่ะ มันจะกินในดินส่วนใหญ่ใช่ตัวนี้
อ๋อ คือตัวนี้ ที่แบบสีเหมือนดินหน่อย
ใช่ มันชอบมุดดิน
ๆอันเดี๋ยวก่อนนะอันเนี้ยเม็ดนี้ที่เราใส่ไปคือดินหรือว่ายังไงอะคะ
มันเป็นดินเผาค่ะ
ดินเผาเขามีคุณสมบัติพิเศษอะไรไหมคะที่เหมาะกับการเลี้ยงปลา
ถ้าอันเนี้ยสำหรับแม่ค้าคือแม่ค้าว่ามันสะดวกกว่าหิน ถ้าหินนะคะบางทีแบบใส่เป็นหินเล็กๆอะค่ะลูกค้าเวลามันทำความสะอาดมันจะยาก
อือฮึ
เพราะว่าบางคนลูกค้าแบบชอบแบบยกหินขึ้นมาล้างอะค่ะเหมือนว่ายกมาทั้งตู้แล้วต้องย้ายปลาอย่างเงี้ยถ้าเลี้ยงสำหรับปลาเล็กแม่แนะนำให้ย้ายปลาให้เราแค่แบบเอามือเขี่ยเขี่ยหินหรือว่าดินนะคะหน่อยเดียวพอให้แบบข้างใต้มันคุ้งขึ้นมาแล้วเราก็ดูดขี้ๆเอา
ค่ะ
ถ้าย้ายอะปลาเล็กๆอะค่ะมีเสี่ยงตายอะ 100%
อืม อืม อันนี้คือปกติเราก็ทำดูแลปลาที่ร้านแบบนี้ใช่ไหมคะเพื่อที่จะง่าย
ใช่เวลาเราจะล้างคือแบบว่ามันเห็นแบบว่ามันขี้เยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วเราก็จะปัดดินไปข้างใดข้างหนึ่งแล้วน้ำมันก็จะดำเราก็ค่อยๆดูดเอาแล้วก็หล่อน้ำไปด้วยมันก็จะแบบช่วยได้ระดับหนึ่ง
ค่ะแล้วเห็นปลาด้านล่างตะกี้แอบคุยบอกว่าไอ ชื่อบิเชียบิเทียใช่ไหมคะ
บิเทีย ค่ะ
ตัวบิเทียอันเนี้ยเห็นบอกว่าเลี้ยงแบบไม่ต้องใส่ออกซิเจนก็ได้
ใช่แต่ต้องเลี้ยงเป็นน้ำตื้นค่ะ
ต้องเลี้ยงเป็นน้ำตื้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ที่เราเห็นก็คือเป็นบิเทีย
ใช่
ตัวยาวๆตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ ค่ะเห็นบอกว่าปลาแบบเนี้ย เขาไม่ต้องเลี้ยง ไม่ต้องใช้ออกซิเจนก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแต่ต้องเลี้ยงเป็นน้ำตื้นค่ะถ้าน้ำลึกเขาจะ อัพอากาศเองไม่ค่อยได้
ก็คือถ้าสมมุติว่า เราอะขี้เกียจออกซิเจนแหละ ก็คือเอาน้ำตื้นดีกว่าเนาะ
แล้วก็ให้เลี้ยงน้ำตื้นเอา ใช่แล้วมันก็เลี้ยงง่ายตายยากค่ะพวกเนี้ย
ปลาทน
ใช่เป็นปลาทน
ได้เห็นเขาบอกว่าอันนี้มันเป็นปลาแบบทรง เหมือนปลาทรงโบราณใช่ไหมคะทรงแบบ
<chuckles> จ้า
เพราะว่าหน้าตาความยาวหรืออะไรอย่างเงี้ย ถือเป็นปลาแปลกด้วยไหมคะแบบนี้
ก็ ถ้าถามว่าเป็นปลาแปลกไหมเมื่อก่อนตอนที่เขานำยังไม่นำใช่ยังทำไม่ได้มันก็จะเป็นพวกจัดเป็นพวกปลาแปลกอะไรงี้ค่ะนำเข้ามาขายแต่ตอนนี้เหมือนคล้ายๆมันแบบมีขั้วแล้วค่ะเขานำเข้าได้แทบจะไอ้นี่แล้วมันก็เลยแบบไม่ค่อยเท่าไรใช่ไม่ค่อยแปลกแล้วถ้าแบบว่าแรกๆที่เราเข้ามาขายอะค่ะตอนที่แบบ2-3
ยังทำไม่ได้ อืม ธรรมดาแล้ว อืม
ปีก่อนนะคือมันเป็นปลาแปลกแบบปลาใหม่ลูกค้าเห็นแล้วปลาลูกค้าบอก มันแปลกจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ลูกค้าเลยสนใจใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วแบบเนี้ยไซส์เขาแบบโตสุดมันถึงขนาดไหนคะเนี่ย
บางตัวยาวได้ถึง50เซนถึง60ค่ะ
อืมค่อนข้างใหญ่
บาง ใช่ความยาวของเขาแต่หัวเขาจะใหญ่ได้ประมาณนิ้วโป้งหนึ่ง
เนาะ หน้าตามันต้องแปลกๆแน่เลยถ้าสมมติว่าตัวมันยาว50
<chuckles> ใช่
แต่ว่าหัวเท่านิ้วโป้ง
นิ้วโป้งใช่มันจะอยู่ประมาณนั้นค่ะมันก็จะแบบหน้าแบบทะลึกๆหน่อย <chuckles>
อืมเนาะ อย่าว่าน้อง อันนี้ก็มีข้างๆกันก็จะเป็นออกแบบสีทองๆใช่ไหมคะ
ใช่อันนี้ก็จะเป็นมีเขียทองกับเผือกค่ะ
เนาะ แล้วตัวเล็กๆที่อยู่เลี้ยง รวมกันนี่เป็นอะไรอะคะ
บาซานี่ค่ะ เป็นตระกูลแค่ตระกูลปลาหมอหัวโหนกค่ะ
อืมเป็นพวกปลาหมอ
ใช่
เนาะก็จะเป็นสีประมาณนี้ใสๆข้างๆกันก็จะเป็นพวกสุมาตาปลาหมูอะไรอย่างนี้เนาะ ก็คืออันนี้ที่ ให้มาดูนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของที่ร้านเท่านั้นจริงๆกับปลาที่ร้านนอกจากพันธุ์พวกนี้ก็จะมีวนเวียนกันเข้ามาหรือเปล่าเอ่ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
เนาะใครสนใจก็เข้ามาดูได้ที่ร้าน ชื่อร้านติ๊กกะแตนอยู่ที่ไหนเอ่ย
ติ๊กกะแตนค่ะ อยู่ที่ตลาดปลา jjmall ค่ะ
อยู่ห้อง B
B19 กับ B20 ค่ะ
B20 เนาะหรือว่าเข้ามาก็คือตรงซอย3หรือ
กับซอย4ค่ะ
กับซอย4นะคะคือมันเป็นห้องทะลุสองฝั่งด้านนี้กับด้านนี้ นะคะแล้วก็ฝากเบอร์ติดต่อฝากร้าน
ร้านติ๊กกะแตนค่ะเบอร์ติดต่อได้ที่ 084-415-8172 ค่ะ
ค่ะเห็นบอกว่าที่ร้านมีบริการส่งด้วย
ใช่ค่ะเรามีส่งออกต่างประเทศกับส่งต่างจังหวัดค่ะส่งทั่วประเทศเลย
ก็คือส่งทั่วทั้งประเทศแล้วก็ส่งทั้งทั่วโลกเลยนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ร้านมีไลเซนส์มีใบอนุญาตส่งออกเรียบร้อยแล้ว
ใช่
นะคะ ก็ขอบคุณคุณพลอยมากนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ